แต่ว่าจะไปได้แค่ไหนเดี๋ยวพูดคุยกันในช่วงนี้นะคะกับคุณธีรศักดิ์ ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ค่ะคุณรองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่จอยและนักลงทุนทุกท่านครับ
อ่ะเหมือน SET เหมือน future เหมือนซีรีส์ยูอยากจะไปอยากจะไปต่อ
<laughs> ครับผมครับ ก็ดูจากการกลับขึ้นมานะครับ เหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ จุดนะครับ แล้วก็กำลังทดสอบ ไฮ อ่า ที่บริเวณ หนึ่งสองห้าห้า นะครับ ณ ตอนนี้เนี่ย เอ่อ มีแนวโน้มนะครับว่าตัวของ SET Index เนี่ย น่าจะทะลุผ่านนะครับ เพราะว่าเราเห็นแรงซื้อของหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับ เข้ามาค่อนข้างดีนะครับ แรงขายที่เกิดขึ้นในหุ้นที่ขึ้นมาแรง อ่ะ ก็เป็นภาพของการปรับฐานนะครับ แต่ว่ารอบที่ผ่านมาอาจจะขึ้นมาแรงมานิดหนึ่งนะครับ อย่างบำรุงราษฎร์ก็ดีนะครับ ตัวของ เอ่อ เอ โอ ที หรือว่าตัวของ Delta นะครับ ก็เป็นภาพของการปรับฐานไป ดังนั้นนะครับ ตัวของ SET Index เนี่ยยังมีโอกาสครับที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ครับ ที่เส้นค่าเฉลี่ย
อืม
สองร้อย วัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังโอเคอยู่ครับ แล้วก็ดูแนวรับสำคัญในระยะสั้นนะครับ ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ถ้าย้อนกลับลงไป สัญญาณในเชิงลบจะกดดันตัวของตลาดครับผม
อืมแต่ถ้าไม่ย้อนแปลว่ามีโอกาสเดินหน้าแต่อัพไซด์จำกัดแล้วนะเพราะนี่อยู่อีกยี่สิบจุดข้างบนยี่สิบข้างล่างยี่สิบ
คือถ้ามอง ครับ คือถ้ามองสั้นจำกัดแน่ครับ แต่ว่าถ้ามองใหญ่เนี่ยไม่ธรรมดา อ่า เดี๋ยวผมเอาภาพให้ดูนะครับ ว่าเอ๊ะมันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ มันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ นะ
ย้อนไปกี่ปีดีคะ
คือ ย้อนไป สามสิบ ปีแล้วกัน
อืม
ย้อนไป สามสิบ ปีครับ
ค่ะจริงเนี่ยพี่แอบลุ้นมากเลยคุณลองว่าช่วยข้ามตรงนี้ไปให้ได้เหอะ
ครับ ใช่ สามสิบ ปีนะครับใช้
เนี่ยคุณผู้ชมตีจากโลไปหาโลนะ
อัพเทรน อ่า เดี๋ยวมันมีลึกกว่านี้มันมีลึกกว่านี้
อ่ะ
มันมีลึกกว่านี้
อ่ะแล้วตีอีกไหม
ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ ชึบ อ่า นี่นะครับ ตั้งแต่ปีประมาณ อ่า หนึ่ง เดี๋ยวนะ มันจะมี อ่า ชุดนี้ ชุดนี้ ชุด ปึ๊บ นี่ ตรงนี้ นี่ครับ
อืม
คือพอดูภาพ อ่า เรียกว่าตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ SET Index เราเนี่ย ฟื้นนะครับ ที่ เอ่อ แนวรับของเส้นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเป็นในภาพนี้เนี่ย จุดนี้นะครับ จุดนี้เนี่ยที่กำลังทดสอบอยู่นะครับ อ่า นะครับ ที่กำลังทดสอบอยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็กำลังดีดกลับเนี่ย ดูรอยนี้ครับ แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรครับ แรลลี่ขึ้นยาว ไม่แน่นะครับ SET Index กำลัง จะฝ่าด่านเพื่อจะขึ้นแบบนี้หรือเปล่า
มันต้องมีอะไรชี้นำไหมอ่ะ
ครับ
มี indicator อะไรชี้นำไหม
เอ่อ flow ต้องเข้าอะครับ มาถึงจะไปได้ขนาดนี้อ่าแล้วก็มีอีเวนท์ที่แบบว่าอะไรที่แบบ
อืม
ใหญ่มากๆนะครับ ใหญ่มากๆ เพียงแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยมันเป็นภาพทางเทคนิคที่กำลังลุ้นอยู่นะครับ เพราะว่าพอดีดกลับพอฟื้นขึ้นมาได้เนี่ยเออสัญญาณมันดูดี แล้วก็มันบอกเราว่าตลาดหุ้นไทยเฮ้ยเออยังไม่ได้แย่ขนาดแบบโอ้โหจะเป็นขาลงยาวๆ มันก็สู้ที่แนวรับสำคัญของขาขึ้นนะครับในรอบ สามสิบ ปีนะครับเพียงแต่ว่ามัน
อืม
ลงมาลึกมานิดหนึ่งนะครับสำหรับภาพใหญ่ครับผม
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวลุ้นกันต่อ ลุ้นกันต่อ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นภาพอันนี้จริงๆนะ
ใช่
แล้วกลับขึ้นไปได้จริงๆ ขอโฟลว์เข้าต่อเนื่องหน่อย เข้ามาเดือนหนึ่งละ
ใช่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 
เข้ามาเดือนหนึ่งละ ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ช่วยเข้าต่อเนื่องไปอีก
ครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาก็ขายมาต่อเนื่องเหมือนกัน
ใช่ครับถูกต้องครับเดี๋ยวนะครับ
ค่ะอันนี้ตัวของ Set Index นะคะ
อ่า
มาดูตัวของ ซีรีส์ ยู บ้าง
ครับเดี๋ยวกำลังเปิดอยู่ครับมันค้างไปนิดนึงนะครับสงสัยจะดูภาพใหญ่ไปหน่อยนะครับเลยค้างไปนะครับอ่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
แต่จริงๆดูภาพใหญ่แล้วอะ
โอ ครับ
ว่ามันลงมาที่จุดที่เป็นแนวรับ
อ่ะโอเค
อ่ะ
ครับผม ยังไงนะครับ
พอมันลงมาเป็น เป็นที่จุดแนวรับจริงๆแล้วอะ
ครับ
trading long ตอนช่วงที่ทดสอบแนวรับแล้วเด้งขึ้น ก็
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ ที่คนที่เขาเทรด ที เฟก เขาทำกัน แต่ว่าพอมันขึ้นมาเยอะๆเยอะๆแบบนี้แล้วเนี่ย
อ่าใช่ใช่
อ่ะ มาดูกันว่ากลยุทธ์ณวันนี้ต้องทำยังไงนะคะ
ครับอ่าคือถ้ามองนะครับอีก แบบหนึ่งก็ได้นะครับ เราอาจจะใช้วิธี เอ๊ะ SET Index มันเคยแกว่งอยู่ในกรอบนะครับ หนึ่งพันห้าสิบ ไป หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ใช่ไหมครับ มันยกกรอบได้นี่ อ่า เราก็ยกกรอบเนี่ยนะครับ ขึ้นไปเล่นด้านบน นะครับมันก็จะ
ยกทั้งแผงขึ้นมาแบบนี้เลยเหรอคะ
อ๋อใช่ใช่ใช่มันคือยกกรอบการเคลื่อนไหว
<laughs>
คือมัน SET Index มันเปลี่ยนกรอบไปครับ จากเดิมเคยแกว่งอยู่เท่านี้ อ่า เราก็ยกกรอบให้มันแกว่งสูงขึ้นนะครับ เปลี่ยนฐานนั่นเองนะครับ มันก็จะลุ้นขึ้นไปได้ หนึ่งพันสามร้อย อ่า หนึ่งพันสามร้อย เอ่อ ยี่สิบ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ หรือไป หนึ่งพันสี่ร้อย ไม่ได้มองภาพนี้กันบ้างเหรอครับ
ไม่ได้มอง เดี๋ยวนะปกติจะแบบจะใช้ฟิโบถ้าขึ้นไปเป็น
อ้าว
หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเพิ่งเห็นคุณลองทำแบบยกขึ้นไปทั้งแผงแบบนี้เนี่ย
ใช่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  แล้วก็ท่ามันก็คล้ายๆกันไงครับ
<laughs> อ่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ดู เอ่อ SET Index นะครับ ถ้าไม่หลุด หนึ่งพันสองร้อย สามสิบ
ค่ะ
สัญญาณบวกมาแล้วก็ หนึ่ พันสองร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันสามร้อย ได้ลุ้นสำหรับตัวของ SET Index ครับ
อืมแต่จริงๆอ่ะพี่บอกว่าเซตที่ที่เมื่อวันศุกร์ย่อลงมาแล้ววันนี้แล้วสองสามวันนี้ดึงกลับอ่ะกราฟสวยมากนะ
ใช่ ใช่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 นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
สายเทคนิคแบบที่เรียนเทคนิคมานี่จะชอบทรงแบบนี้มากเลยนะ
นั่นแหละนั่นแหละ อ่ะพี่พี่แต่ว่าพอมันลงแรงกระแทกลงมาเนี่ยอ้อพอเราไปดูนะครับพอเราไปดูเนี่ยมันมี indicator หนึ่งที่แบบอ๋อมันเลยแบบทำให้ตลาดเนี่ยแบบกระแทกแรง
ไหน ไหนไหนตัวไหน
อ่ะเปลี่ยนนิดเดียวเปลี่ยนนิดเดียวจาก Simple เป็น อี เอ็ม เอ นะครับ Exponential เนี่ยไงครับมันเลยมีแนวต้านตรงเนี้ยกระแทกมา
อืมอืม
เห็นไหมครับ สีแดงเนี่ยคือ
ก็คือชน ชน อีเอ็มเอ
เส้น
สองร้อย
ใช่แล้วก็เป็นอะไรครับเหมือนเหมือนกับ High ในอดีตซึ่งโอเคมันมีน้ำหนักแล้วก็มีความสำคัญแต่พอสองวันที่ผ่านมาเอ้ยมันมีสู้แล้วก็ข้ามกลับขึ้นไปเนี่ยแสดงว่าตรงเนี้ยโอเคกระแทกลงมาละทดสอบละแต่ว่ามันสู้กลับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสข้ามไงครับพอมีโอกาสข้ามปุ๊บเนี่ยอันเนี้ยมันจะลอยเลยสำหรับตลาดหุ้นแล้วก็ SET Index ครับผม
อืมแต่พอดูสถานการณ์ณปัจจุบันสำหรับตัวของซีรีส์ U
ครับ เอส ห้าสิบ เอ่อยู
U สองห้า
สองห้านะครับก็
อันนี้ก็เหมือนจะแบบว่าอยากจะพาข้ามอยู่นะ
นี่ไงก็ข้ามเส้นอะไรครับ อี เอ็ม เอ สองร้อย มาเหมือนกัน เห็นไหมครับแนวรับ
ค่ะ
เจ็ดเก้าสี่ ไม่ควรหลุด
อืม
เพราะฉะนั้นตอนเนี้ย ย่อลอง
ค่ะ
ต้องย่อลองครับแล้วก็หลุดเจ็ดเก้าสี่อ่ะค่อยเปลี่ยนเป็นฝั่ง short นะครับค่อยเปลี่ยนเป็นฝั่ง short เพราะฉะนั้นตัวของ เอส ห้าสิบ ยู สองห้า แปดหนึ่งศูนย์ หรือ แปดศูนย์ห้า เมื่อเช้าเนี่ย long ครับแล้วก็แนวต้าน แปดสองศูนย์ สั้นๆก่อนแล้วก็ไกลกว่านั้นอ่าไกลกว่านั้นก็เอ่อแปดสี่ศูนย์ นะครับทีละ step แปดสองศูนย์ แปดสี่ศูนย์ สำหรับตัวของ เอส ห้าสิบ ยู สองห้า ย่อ long ครับ
ค่ะ
หลุด แปดร้อย อ่า stop loss ในฝั่ง
stop loss
long
อืม
ต่ำกว่า เจ็ดเก้าสี่ Open Short ครับ
เจ็ดเก้าสี่นะคะ
ใช่ เจ็ดเก้าสี่ ถึงจะ short ครับ ต้องหลุด
อืม
แนวรับสำคัญลงไปด้านล่างครับผม
ค่ะตอนนี้อยู่ที่แปดหนึ่งหนึ่งถ้าย่อลองได้เราใช้ option ช่วยไหมคะหรือจริงๆแล้วเราใช้ call option ไปเลยได้ไหม
ครับ เอ่อใช้ call option ไปเลยได้ไหมอ่าเปรียบเทียบราคานิดนึงนะครับ เราก็ดู เอส ห้าสิบ ยู สองห้า ซี นะครับ แปด เท่าไหร่ดี นะครับ C แปดหนึ่ง
แปด
แปด
แปดสองศูนย์ไหม
แปดแปดหนึ่งศูนย์ อ่า at the money เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันมีมันมีตัว
อ่ะแปดหนึ่งศูนย์ได้ค่ะ
สิบ อยู่นะครับ อ่า
อืม
C แปดหนึ่งศูนย์ ยี่สิบสาม
คุณรองเดี๋ยวพี่ถามเพิ่มคือตอนนี้มันแปดหนึ่งหนึ่งถ้าเราจะใช้เราจะใช้เราจะใช้
ถ้ายี่สิบสาม ครับ อ่าใช่
at the money แปดหนึ่งศูนย์หรือเราควรใช้มากกว่าสักสิบจุด
ก็ใช้ เอ่อ อ่ะลองเปรียบเทียบราคาดูนะครับ
อ่ะได้อ่ะค่ะ
ผมเพิ่มให้อีกตัวหนึ่ง เอส ห้าสิบ อ่า ยู สองห้า ซี แปดสองศูนย์
อืม
นะครับ ส่วนต่างประมาณสัก ห้า จุดนะครับ ห้า จุดเนี่ย In the money น่าจะถูกกว่าครับ
แปดสองศูนย์อยู่ที่สิบเก้า
ใช่ แปดสองศูนย์ เอ่อ แปดสองศูนย์ ถูกต้อง ถูกต้อง แล้วก็ แปดห้าศูนย์ อยู่ แปดหนึ่งศูนย์ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว เอ่อ in นะครับ ตัว in ตัว in the money เนี่ย ถูกกว่านะครับ แปดหนึ่งศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดู แปดหนึ่งศูนย์ ครับ
แปดหนึ่งศูนย์อยู่ที่ยี่สิบสี่สองศูนย์อืม
แล้ว อ่ะ แล้วทำอะไรนะครับ ดูว่า เอ๊ะ ถ้าเราลองตัว แปดหนึ่งศูนย์ นะ ตอนนี้เนี่ย จุดคุ้มทุนมันอยู่ แปดหนึ่งศูนย์ บวก ยี่สิบสี่ จุดคุ้มทุนอยู่ แปดสามสี่
สามสี่
ไม่ค่อยคุ้มนะ ไม่ค่อยคุ้ม
อืม
ไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นลองฟิวเจอร์ครับ
อ่า
แล้ว short call เก็บ cash flow ดีกว่าด้วยซ้ำ
ถ้าเรา long future ที่แปดหนึ่งศูนย์เราจะ short
ใช่
short call ที่
short call ก็ดู call ที่ แปดสองศูนย์นะครับก็ได้
แปดสองศูนย์
อ่านะครับก็
อ่าลองดูไปดู
กว่าจะคุ้มทุนมันก็ต้อง แปดสี่ศูนย์ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไกลนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ย long future แล้ว short C แปดสองศูนย์ พรีเมียมประมาณ สิบเก้า จุดก็
ค่ะ
สู้ได้ พอได้นะครับ พอได้ แล้วทำอะไรต่อนะครับ ถ้าตลาด อ่า มันไปเรื่อยๆ หรือว่า เอ่อ เรียกว่าในจังหวะที่มันย่อเนี่ยนะครับ เราก็มองในตัวของ เอส ห้าศูนย์ ยู สองห้า P แปดร้อย เก็บไว้ระหว่างทางก็ได้ครับ
พี แปดร้อย
ใช่ เพราะว่าเวลาที่ตลาดขึ้น พุทเป็นยังไงครับ พุทมันลง พุทมันลง พุทลง ราคามันจะถูก
อืม
เราเก็บตัวของพุทเนี่ยระหว่างทางก็ได้ เพราะว่าถ้ามันหลุด เจ็ดเก้าห้า เปลี่ยนเป็น short เนี่ย ไอพรีเมียมมันจะดีดกลับ พรีเมียมมันจะพุ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างทางนะครับ เราอาจจะเก็บตัวของพุทแปดร้อย อ่า นะครับ เข้ามาบ้างนะครับ ก็ได้นะครับ
มันต้องเป็น short put ถูกไหม
long put สิครับ
ต้องเป็น long put เนี่ย
long put เก็บเอาไว้ long put เก็บเอาไว้ เพราะว่าเผื่อมันแบบลงแล้วหลุดแนวรับสำคัญไปเลย อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย short ทำอะไรครับ short call แล้วเก็บ long put อ่า ระหว่างทางมันจะออฟเซตกัน อ่า นะครับ เพียงแต่ว่ามันจะมี gap มีกรอบอยู่นะครับ แล้วเราทำอะไรครับ long future ต่อเนื่องเก็บเอาไว้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์ช่วงนี้ก็คือหลักๆเลย long future นะครับ
ค่ะ
short call เก็บกระแสเงินสด แล้วก็ไอ้กระแสเงินสดที่ได้เนี่ย
อืม
เก็บ long put เข้ามา
ค่ะ
ครับผม
อ่าอันนี้เป็นกลยุทธ์หนึ่งผู้ชมเห็นไหมมีใครอยากเล่น option บ้างตอนนี้กำลังอินกับ option มากเลยแต่ว่ามันจะต้องคิดแบบ คิดแบบสี่ช่องอ่ะ
เอ่อใช่ใช่มันจะคิดเหมือนกับว่าคือคือมันต้องมันเหมือนกับบางบางบางจังหวะเนี่ยมันจะสวนกับภาพในหัวนิดนึงนะครับเพราะว่าอ้าว
ค่ะ
เรา long future แล้วทำไมต้อง short call อ่าเพราะว่า short call เพื่อเก็บกระแสเงินสด short call เพราะว่าเอ้ยมันกว่าจะถึงเนี่ยมันเป็นแนวต้านสำคัญอย่างน้อยเนี่ยถ้ามันย่อหรือว่าไปไม่ถึงระหว่างทางได้กระแสเงินสดได้
อืม
gap เก็บไว้ในมือและ gap ในมือทำอะไรอ่าเราก็เอามา
ค่ะ
long put เพื่อซื้อในเรื่องของประกันในอนาคตถ้าสมมติว่าตอนมันหลุดเนี่ย พรีเมียมมันอาจจะแพงขึ้นก็ได้อ่ะเราเก็บเอาไว้ก่อนทยอยเก็บทยอยสะสมมี short และเก็บ put อะไรพวกเนี้ยนะครับมันจะเป็นลักษณะของการเทรดในระยะยาวแล้วก็การเรียกว่าหา
อืม
กระแสเงินสดนะครับจากตัวของออปชันครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆฝึกไปพร้อมกันคุณผู้ชมเดี๋ยวก็ฝึกเหมือนกันนะ ตัวออปชันจะบอกว่าตัวออปชันถ้าเราทำแผนดีๆอ่ะผลตอบแทน
ครับ
เป็นไปตามที่เราเออ
เรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่หวือหวาเท่ากับ long future short future เลยเพียงแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยพอเราเห็น
อืม
gap หรือว่ามีจังหวะก็เก็บในตัวของ option เข้ามา short ในตัวของเอ่อ option เพื่อรับกระแสเงินสดมาบ้างนะครับแต่ถ้า short pure ๆเลยปัญหาคือ
ค่ะ
ขาดทุนมันไม่จำกัดไงครับสำหรับการ
อืม
short call เพราะนั้นเนี่ยถ้ามี long future แล้ว short call เนี่ยไอเราเห็น gap แน่ๆละอ่ะ
อืม
ยี่สิบกว่าจุดเนี่ยรับเข้ามาก่อนนะครับแล้วจะถึงไม่ถึงปรับกลยุทธ์ระหว่างทางอ่ะอย่างน้อยถ้าขึ้นต่อ gap ในแง่ของการได้ในเรื่องของกระแสเงินสดเนี่ยยี่สิบแน่ๆละถ้าทะลุแปดสี่ศูนย์ค่อยว่ากันค่อยปรับกลยุทธ์กันอีกรอบหนึ่งก็ยังได้ครับ
อืม ค่ะ อ่ะ ขอนิดนึงกับทองคำหน่อยค่ะคุณรอง
ครับสำหรับตัวของทองคำนะครับก็ประเมินว่าภาพเนี่ยมันเป็นไซด์เวย์ค่อนข้างชัดนะครับแนวต้านก็ดูที่ ถ้าเป็น spot นะครับ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับกำลังจะขึ้นไปทดสอบนะครับระหว่างทางก็อาจจะเจอ สามพันสี่ร้อย ก่อนแล้วก็ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับก็ยังเป็นไซด์เวย์นะส่วนตัวของแนวรับก็เอ่อหนึ่ง สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับเป็นจังหวะของการเข้าซื้อนะครับมองแกว่งเป็นไซด์เวย์ครับก็ลุ้นขึ้นไปที่ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ แล้วถ้าเบรกได้ ไปต่อนะครับสำหรับตัวของทองคำเพราะว่ามันเหมือนกับจังหวะเนี่ยอาจจะมีเขาเรียก เขาเรียกอะไรนะเบรกขึ้นไปแล้วอาจจะถอยมาบ้างแต่ถ้ารอบนี้เนี่ยมันเบรกแล้วไม่ย่อนะครับแล้วไม่ย่อเนี่ยมันพร้อมที่จะวิ่งแรงเลยเพราะนั้นเนี่ย แนวต้าน สามพันสี่ร้อยสี่สิบ โซนนี้อาจจะต้องเข้าซื้อตอนเบรกบ้างนะครับแล้วก็ถ้าไม่ผ่าน ถอยกลับลงไปก็ค่อย stop loss ละกันนะครับเพราะฉะนั้นทองยังลุ้นขึ้นต่อครับ
ค่ะ ได้ค่ะคุณรองวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ